ควิกแสบพร้อมต้อนรับว่าที่ดาวดวงใหม่ สวยแซ่บเก่งครบเครื่อง สมมงแชมป์ Quick Zabb Idol คนแรกของประเทศไทย รับเงินรางวัลใหญ่รวมมูลค่ากว่า ห้าแสน บาท บริษัทโรงงานผลิตภัณฑ์อาหารไทยจำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ควิกแสบ จัดงานใหญ่เขย่าวงการประกวดด้วยการเปิดเวที Quick Zabb Idol Contest สองพันยี่สิบสี่ โดยเปิดโอกาสให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ สาวสวยไม่จำกัดเพศ อายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปี ที่มีความมั่นใจและกล้าแสดงออกมาร่วมปลดปล่อยศักยภาพในเชิงสร้างสรรค์ แบบไม่มีขีดจำกัดเพื่อคว้าโอกาสแจ้งเกิดในตำแหน่ง Quick Zabb Idol คนแรกของประเทศไทย รับเงินรางวัลใหญ่รวมมูลค่ากว่า ห้าแสน บาทไปครอง พร้อมโอกาสร่วมงานกับ Quick Zabb เตรียมผลักดันน้องๆ Quick Zabb Idol ในตำแหน่งต่างๆ ก้าวสู่สายงานที่ถนัดอย่างเต็มรูปแบบในงานแสดงนักร้อง พิธีกรและอื่นๆต่อไปค่ะ
เอ่อสำหรับเอ่อโครงการ Quick Zabb Idol Contest นะฮะปีนี้ก็เป็นการจัดครั้งแรกนะฮะก็เป็นการเอ่อเปิดโอกาสให้กับเอ่อเยาวชนนะฮะเอ่อสาวแสบอายุตั้งแต่ สิบแปด ถึง ยี่สิบห้า ไม่จำกัดเพศนะฮะที่มีความเอ่อมั่นใจแล้วการแสดงออกเอ่อได้มาแสดงความสามารถเพื่อเอ่อได้รับโอกาสในการเป็น Quick Zabb Idol คนแรกของประเทศไทยครับ หลักๆก็คือเป็นเป็นสาวแสบอายุระหว่าง สิบแปด ถึง ยี่สิบห้า ซึ่งมีความมั่นใจและกล้าแสดงออกเท่านี้แหละค่ะส่วนเรื่องเพศเราก็ไม่จำกัดเปิดรับ
เกณฑ์การตัดสินก็จะมีหลายส่วนนะครับหนึ่งก็คืออ่าเขาเรียกว่า performance บนเวทีนะครับสองก็คือความสามารถพิเศษนะครับแล้วก็สามก็คือไหวพริบในส่วนของการตอบคำถามแล้วก็ดูอ่าทัศนคติน้องๆครับเราจะดูภาพเป็นองค์รวมนะครับผมก็แน่นอนใช่ไหมพี่โอมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ฮะก็คือ
เราก็ครับ
ที่ที่บอกตั้งแต่แรกนะก็เราเน้นที่ความมั่นใจและการกล้าแสดงออกส่วนความสามารถน้องๆก็จะแตกต่างกันไปซึ่งเราก็จะช่วยสนับสนุนในความสามารถต่างๆของน้องๆซึ่งมันสามารถฝึกกันได้ครับ
ครับ
วันนี้นะคะก็คือเป็นการรอบ final แล้วนะคะ เรามีการคัดเลือกทางการออดิชั่นออนไลน์นะคะ รวมถึงมีการแถลงข่าวไปเมื่อก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
ครับ
จะได้เห็นถึงศักยภาพของน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้คาดหวังว่าให้น้องๆทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ แล้วก็ไปพบกันนะคะกับ Iconic Brand คนแรกของไทยค่ะ
หลักๆเอ่อไม่อยากให้โฟกัสที่รางวัลเป็นตัวเงินนะฮะซึ่งซึ่งหลักๆก็คือการได้มีโอกาสร่วมทำกิจกรรมต่างๆกับ
ค่ะ
Quick Zabb ตลอดทั้งปีนอกจาก Quick Zabb ก็ยังมี partner ต่างๆของ Quick Zabb ซึ่งมันก็ตรงกับความสามารถของน้องๆไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงเต้นรำ
ร้องเพลงใช่ครับ
หรือการแสดงออกพิธีกรต่างๆ
ครับเราจะช่วยผลักดันน้องๆในส่วนของอ่า ถ่ายแบบอาจจะเป็นพรีเซนเตอร์อาจจะในส่วนของต่างๆเลยอาจจะเป็นนักร้องศิลปินหรือว่าแดนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็คือหลักๆรอบปีนี้นะครับรอบมันเราจะเน้นกันที่ออนไลน์ออดิชั่นก่อนก็มีเกือบร้อยกว่าคน
ครับ ใช่
แล้วก็จะคัดเลือกมาเป็นรอบ
ใช่
final เนี่ย
ใช่
ยี่สิบแปด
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 ท่าน
คนครับ
คนครับ
ใช่ค่ะ
ในวันนี้ครับ ซึ่งจริงๆโครงการนี้ก็คือเป็นโครงการที่เราตั้งใจจะทำต่อเนื่องไปทุกๆปีนะฮะนอกจากการประกวดก็คือเป็นการ สนับสนุนน้องๆด้วยที่มีความความ มุ่งมั่นตั้งใจมีความสามารถในการ พัฒนาตนเองก็คือเป็นการเปิดโอกาสให้กับน้องๆเยาวชนก็ หลักๆเลยก็คือขอให้ทำให้เต็มที่ฮะก็มีความมั่นใจแล้วก็แสดงออกมาเชื่อว่าแต่ละคนมีความสามารถในตัวเองอยู่แล้วครับโชว์ความแสบความแสบออกมา ให้กับทางกรรมการ
ใช่แล้วค่ะ
พี่วี
ปีนี้เป็นปีแรกนะคะ
เนาะ
ดีใจมากๆที่น้องๆทุกคนนะคะ ให้ความสนใจกับแคมเปญการประกวดในครั้งนี้นะคะ ขอให้น้องๆทำให้เต็มที่นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น วันนี้ถือว่าน้องๆได้โชว์ศักยภาพที่ดีให้พวกพี่ได้เห็นแล้วค่ะ
ค่ะสำหรับครูออฟฟี่นะครับจาก ที ซี เอส Academy ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับประสบความสำเร็จบนเวทีนะครับได้เป็น Quick Zabb Idol คนแรกของประเทศไทยนะครับให้น้องตั้งใจทำเต็มที่เลยนะครับสุดความสามารถเลยโชว์ศักยภาพน้องๆออกมานะครับไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของน้องที่เป็นสาว plus size
อืม
แอล จี บี ที น้องผู้หญิงนะครับโชว์ออกมาได้เลยนะครับเราไม่จำกัดเพศนะครับวันนี้
ก็ยังไงก็ ฝากทุกคนนะฮะติดตาม กิจกรรมดีๆของทาง Quick Zabb ได้ทาง เฟซบุ๊ก และช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆนะฮะแล้วก็ฝากติดตามผลงานของน้องๆทั้ง ยี่สิบแปด คนนี้ด้วยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะซิโฟก็ดีใจมากๆนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะของควิกแล้วก็ได้รับรางวัลนี้มานะคะ วันนี้ก็ทำเต็มที่ที่สุดนะคะ แล้วก็ขอบคุณทางควิกนะคะ แล้วก็พี่ๆทุกคนนะคะ ที่ช่วยจัดงานนี้ขึ้นมานะคะ มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้พวกเราทำนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะคะ ที่จัดงานนี้ขึ้นมานะคะทำให้คนที่มีความฝันแบบพวกเรานะคะ ได้ออกมาแสดงความสามารถค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะรู้สึกว่าได้มิตรภาพดีๆนะคะ กลับไปเยอะมากๆเลย แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เจอผู้เข้าแข่งขันทุกคนในวันนี้นะคะรวมไปถึงว่าวันนี้ก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสโชว์ความสามารถพิเศษ ถือว่าต้องขอบคุณควิกแสบมากๆที่ให้โอกาสพวกเราเนี่ยได้ออกมาแสดงศักยภาพที่พวกเรามีค่ะ
ก็อยากจะขอขอบคุณพี่ๆทุกคน
พูดดัง
สปอนเซอร์ทุกคนแล้วก็ทางควิกด้วยนะคะ ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติมากค่ะที่ได้รับตำแหน่งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ๆก่อนอื่นนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทางควิกแล้วก็ทางพี่ทีมงานทุกๆคนนะคะ กว่าจะมาถึงวันนี้ก็ ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าเราก็ต้องลงทุนเราก็ต้องแบบฝึกเดินฝึกนั่นฝึกนี่เหนื่อยมันแบบมามาก วันนี้ก็สำเร็จแล้วเราเข้ามาเป็นทีมของควิกแสบได้แล้ว ก็ขอบคุณทุกๆคนที่เอ็นดูแล้วก็ให้โอกาสค่ะขอบคุณค่ะ